เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีหรือสองปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นงานวิทยากรเมื่อผมได้รับเชิญไปบรรยายให้กับสมาคมแห่งหนึ่ง วันนั้นมีเจ้าหน้าที่นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ประสานงานของสมาคมอยู่แค่คนเดียว โดยที่ทั้งอาคารมีผมกับเจ้าหน้าที่อยู่กันแค่สองคนเท่านั้นในการบรรยายวันนั้น ห้องที่บรรยายเนี่ยก็คือเป็นห้องประชุมเป็นห้องลักษณะที่ผนังนะทึบทั้งหมดนะครับสามด้าน แต่มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นประตูกระจก แต่กระจกเนี่ยลักษณะที่ว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นสีขุ่นเสมอระดับเดียวกับระดับประตูด้านบน ส่วนเหนือประตูด้านบนเป็นกระจกใสแบบเหนือหัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะมองเห็นข้างนอกได้ แต่ยังจะพอมองเห็นเงาลางๆได้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็เริ่มไปบรรยาย ในช่วงบรรยายไปใช่ไหมครับ จนกระทั่งใกล้เวลาพักเบรกก็คือหกโมงครึ่งด้านนอกนะครับผมรู้สึกว่ามันมีคนเดินนะแวบแวบสองสามครั้ง ผมก็คิดว่าเออสงสัยเจ้าหน้าที่มารอใกล้เวลาพักเบรกแล้ว ผมก็โอเค พักเบรกพอออกมาเสร็จข้างนอกไม่มีอะไรครับ ในระหว่างที่พัก ผมก็ออกมานั่งทานขนมทานกาแฟด้านนอก ซึ่งมันมีที่รับแขกในระหว่างที่ผมก็อ่านหนังสือคั่นเวลานะรู้สึกว่ามีเหมือนคนเดินผ่าน ผมก็เงยหน้ามองไปทางขวามือเป็นห้องไหนสุด มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในชุดทำงานเสื้อผ้าสีกรมท่าตุผมนะครับซอยสั้น ก็คิดว่าอ๋อหกโมงครึ่งแล้วยังมีเจ้าหน้าที่สงสัยเข้ามาเคลียร์งานแน่ๆก็ไม่คิดอะไรจะส่งยิ้มให้เธอก็ไม่สนใจ หลังจากนั้นเสร็จผมก็เข้าไปในห้อง เพื่อที่เตรียมบรรยายต่อช่วงใกล้จะเสร็จนะครับตอนประมาณใกล้จะสองทุ่มมีความรู้สึกได้ยินเสียงแบบเหมือนฝนตกนะครับไฟนี่ตกหลายครั้งจนแบบเฮ้ยกลัวว่าจะบรรยายไม่จบ แต่สิ่งที่กังวลใจผมมากก็คือว่ามันมีเงาอ่ะด้านนอกคนเดินไปเดินมา ผมเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังด้านนอก ผมก็เลยรีบสรุปเพราะว่ากลัวไฟจะดับหลังจากนั้นนะครับมันมีเสียงเคาะประตูดังก๊อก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 ผมก็เอ๊ะเจ้าหน้าที่จะมาเตือนอะไรเราหรือเปล่า ผมก็รีบสรุปนะครับตอบข้อซักถามจนจบเสียงเคาะมาอีกแล้วครับก๊อกก๊อกก๊อกสักพักหนึ่งนะครับในกระจกใสด้านบนก็คือแววตาคู่หนึ่งอะอยู่ข้างบนผมเฮ้ยด้วยความตกใจว่าเพราะนั่นมันสูงกว่าเหนือหัวผมมากอะเพราะผมสูงระดับหนึ่งร้อยแปดสิบอะประตูนี่สูงกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าคนที่ไปอยู่ตรงนั้นอะมันต้องยืนบนโต๊ะหรือยืนบนเก้าอี้อะด้วยความตกใจผมเลยร้องเฮ้ยมันคืออะไรอะน่ะก็ออกไปพักหนึ่งไฟดับ ผมก็เฮ้ยใครมาปิดไฟวะเสียงลิฟต์เปิดขึ้น เจ้าหน้าที่ประสานงานขึ้นมา พี่ไปปิดไฟข้างนอกหรือเปล่าพี่ไม่ได้ปิดพี่กำลังสงสัยว่าใครมาปิดไฟข้างนอก ผมก็เลยบอกสงสัยเป็นเพราะเจ้าหน้าที่มั้งมีเจ้าหน้าที่คนนึงอ่ะเห็นมานั่งเคลียร์งานสงสัยเขาเผลอปิดไฟ แต่ทำไมมาจ้องมองบนกระจกด้านบนมันมองได้ไง น้องบอกพี่แน่ใจเหรอตึกเนี่ยนะฮะปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งแล้วนะไม่มีคนนอกมีแต่ผมกับพี่อยู่แค่นั้นเอง ไม่มีใครขึ้นมาเอาแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครล่ะน้องบอกพี่มาเก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปคุยข้างล่าง ในระหว่างที่เข้าไปในลิฟต์พยายามจะปิดลิฟต์พี่พี่เจอใครเหรอผมบอกผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดทำงานนะสีกรมท่าตุผมซอยสั้นๆ เด็กก็บอกพี่แน่ใจเลยว่าเจอบอกเจอ แล้วก็พยายามปิดลิฟต์แต่ระหว่างที่จังหวะมันเหมือนจะปิดแล้วเด้งออกอะหลายครั้งเด็กก็บอกทำสีหน้าไม่ค่อยดีพี่สงสัยลิฟต์มันเสีย ลงบันไดเถอะผมก็บอกอ่ะลงก็ลงว่ะจากชั้นหกลงมาชั้นล่างนะครับเด็กผู้ชายคนนั้นอะลงลักษณะที่วิ่งลงอ่ะผมก็เลยแบบเดินเร็วตามอ่ะลงมาหอบด้านล่าง เด็กก็เปิดประตูออฟฟิศออกมาออกมาข้างนอก ในระหว่างนั้นก็ปึ๊บจะไปยังไงเพราะฝนมันตก ผมก็มองหน้าผมถามน้องมีอะไรเหรอไม่มีอะไรหรอกพี่เออ ยังไงผมส่งพี่ได้แค่นี้นะสักพักหนึ่งอะเสียงลิฟต์ปิ้งลิฟต์เปิดออกประตูลิฟต์เปิดออกมาเนี่ยข้างในอะว่างเปล่าลิฟต์กลับมาใช้การได้น้องผู้ชายนั้นพอเห็นลิฟต์เปิดออกแล้วนะยกมือไหว้ผมพี่ผมส่งแค่นี้ผมลาแล้วนะแล้วก็เดินตากฝนไปผมก็เอ๊ะมันมีอะไรไม่เข้าใจก็กลับบ้านไปจนผ่านมาประมาณ สามสี่ วันมีเจ้าหน้าที่สมาคมติดต่อมาเรื่องเกี่ยวกับต่างๆผมก็เลยถามถึงว่าเฮ้ยไอ้น้องผู้ชายคนนั้นอ่ะเป็นยังไงบ้างมีมาเล่าอะไรให้ฟังเปล่าก็บอกพี่วันนั้นอ่ะหลังจากที่เสร็จจากเคสพี่แล้วน้องผู้ชายวันรุ่งขึ้นมาลาออกไปเลยบอกมันมีอะไรล่ะพี่รู้ไหมว่าสิ่งที่เจอน่ะคืออะไรเขาบอกว่าที่พี่เจอเจ้าหน้าที่สมาคมที่นั้นน่ะเขาเจอทุกคนแหละเขาบอกว่าสมาคมนั้นได้ยืมตัวอาจารย์คนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยมาช่วยงานวิจัยที่ของสมาคมนั้นจนวันหนึ่งงานวิจัยไม่จบแกป่วยเสียชีวิตซะก่อนแต่ด้วยจิตที่ผูกพันที่ต้องมาเคลียร์งานก็เลยมาปรากฏตัวไปบ่อยทุกคนเจอหมดน้องคนนั้นก็เจอแล้วพี่ก็เจอเหมือนกันนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่มาในคืนฝนตกที่เห็นครับ